สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับเจริญตามเราในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาวันนี้ผมมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวการรบกันที่ในรัฐฉานเหนือนะครับก็ได้เกิดขึ้นกับกองกำลัง เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ ที่ได้ซุ่มโจมตีกองทัพเมียนอ่องนะครับที่เป็นคามายา สามสอง จี และ หนึ่งสามศูนย์ นะครับครับเวลานี้ก็เปลี่ยนไผ่กองทัพเมียนอ่องนะครับได้ขนขบวนขึ้นไปทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับออกไปเพื่อเปลี่ยนจังหวัดวานตู้นะครับก็ได้มีการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่ขนขบวนรถขึ้นไปจำนวนแปดสิบกว่าคันนะครับก็ได้ถูก กองกำลัง เค ไอ เอ ได้ซุ่มกระหน่ำยิงโจมตีด้วยอาวุธหนักนะครับกองกำลัง เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ นะครับที่ได้ลงมาทางหมู่บ้านหนองยาวนะครับก็ลงมาในหมู่บ้านหมอเงินน้ำตู้นะครับก็ได้เสริมกำลังขึ้นมาเป็นจำนวนสามร้อยกันนายขึ้นมารอหลักยิงกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่กำลังขนขบวนรถขึ้นไปทางจังหวัดน้ำตู้และไปเจอกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ในหมู่บ้านหนองยาวนะครับก็ได้เจอทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ดักไว้ตามข้างถนนนะครับทำให้ขบวนรถของพวกมินอ่องและเสียหายไปอีกสิบห้าคันและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับเรื่องของการสูญเสียและบาดเจ็บนั้นตอนนี้และอยู่ในระหว่างการตรวจสอบและให้ข่าวนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ได้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนและมีการทิ้งระเบิดลงอย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองกำลัง เค ไอ เอ ที่กำลังเสริมกำลังขึ้นมาในพื้นที่ของหมู่บ้านหนองยาวนะครับก็ได้มาดักซุ่มยิงตามพื้นที่และไปตักเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านหนองยาวที่กำลังทำเกษตรกรและมีสิ่งปลูกสร้างเป็นจำนวนมากนั้นได้ไปตักเตือนว่าให้ออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับกลัวมีกองทัพเมียนอ่องเข้ามาทิ้งระเบิดใส่หมู่บ้านพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนที่กำลังวิ่งหนีต่างๆอยู่นั้นนะครับกลุ่มกองกำลัง เค ไอ เอ นะครับที่เข้าไปตักเตือนพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้ทำการปฏิบัติหน้าที่ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับก็เอาหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนเป็นค่ายตัวเองเหมือนเช่นกันกับกองทัพลูกน้องเมียนอ่องนะครับที่ได้เอาบ้านพี่น้องประชาชนเป็นค่ายตัวเองนะครับ ในเวลา สิบนาฬิกาได้มีกองทัพมินอ่องที่ไล่ขวนมาทางเฮลิคอปเตอร์นะครับมาทิ้งระเบิดใส่ในหมู่บ้านหนองยาวที่พี่น้องประชาชนกำลังออกจากหมู่บ้านกันเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องที่กำลังหลบหนีออกจากบ้านนั้นออกไปทั้งหมดแล้วนะครับแต่มีกองกำลัง เค อาร์ เอ และ พี ดี เอฟ ที่ประจำการในหมู่บ้านหนองยาวที่มีนายของเงินน้ำตู้นะครับก็ได้ถูกกองทัพมินอ่องนะครับใช้เฮลิคอปเตอร์มาทิ้งในพื้นที่หลายๆพื้นที่นะครับก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปทางหมู่บ้านหนองยาวนะครับก็ได้ไปทิ้งลูกใหญ่ใส่ในหมู่บ้านหนองยาวประมาณสี่ลูกและทำให้ทหาร เค อาร์ เอ ไล่เสียชีวิตไปแปดรายและบาดเจ็บอีกจำนวนยี่สิบห้ารายนะครับแล้วกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็หนีออกจากพื้นที่และมาดักตามทางเข้าต่างๆนะครับฝ่ายกองกำลัง เค อาร์ เอ ที่ได้สูญเสียและบาดเจ็บนั้นได้มีฝ่ายพยาบาลผสมนะครับเข้าไปเจ็บและช่วยเหลือทำการพยาบาลและรักษาแผลต่างๆนะครับก็ทำให้กลุ่มพี่น้องรัชกินหรือ เค อาร์ เอ นั้นนะครับได้มีการสูญเสียจำนวนมากตอนนี้ประสานงานให้เสริมกำลังขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนายนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็พยายามทิ้งระเบิดทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน พี ดี เอฟ ที่กำลังหนีออกจากหมู่บ้านหนองยาวที่จะไปดักซุ่มยิงตามนอกหมู่บ้านนะครับก็ได้ถูกกองทัพเมียนอ่องยิงปืนกลใส่ตามนอกหมู่บ้านและทิ้งใส่หมู่บ้านที่ใกล้การปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน พี ดี เอฟ นะครับก็ทำให้กลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนโลนปืนของกองทัพมินอ่องที่ยิงลงมาจากเฮลิคอปเตอร์นะครับลูกน้องมินอ่องก็ยิงปืนกลลงไปทุกทิศทุกทางตามพื้นที่ตามเกษตรกรและลงมาโดนไทยกองกำลังกลุ่ม พี ดี เอฟ และกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเสียชีวิตไปอีกหกรายและบาดเจ็บเก้ารายเช่นกันนะครับกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ประสานงานไปทาง เอ็น ยู จี ให้ช่วยเหลืออาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารที่จะเสริมให้กองกำลังกลุ่มต่างๆและทางยาที่รักษาพยาบาลที่จะรักษาแผลกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับประสานงานไปทาง เอ็น ยู จี เอ็น ยู จี ก็ตอบมาว่าอดทนหน่อยกำลังจัดการให้อยู่อะไรประมาณนั้นนะครับฝ่ายทาง เอ็น ยู จี ก็ได้รายงานมาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ฝ่ายจูเซียก็คือเป็นกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและ เค ไอ เอ ที่ได้จัดการลูกน้องมีนอองที่ได้บุกลุกเข้ามาและใช้ทางเฮลิคอปเตอร์เข้ามาถล่มและโจมตีอย่างหนักหน่วงนะครับ เค ไอ เอ ที่ประจำการตามป่าและตามพื้นที่และตามหุบเขาต่างๆนะครับเพราะว่า เค ไอ เอ กลุ่มใหญ่นะครับที่จะไปปักหลักตามเนียนเขาสูงและวิวเขาสูงนะครับที่จะใช้อาวุธหนักและกระสุนปืนใหญ่และสไนเปอร์ทันสมัยที่จะไปซุ่มยิงกองทัพมินอ่องที่ได้เสริม บนรถเข้ามาตามภาคพื้นดินและที่จะมุ่งหน้าเข้ามาในหมู่บ้านหนองยาวนะครับก็ได้ถูกกองกำลัง เค อาร์ เอ ได้ยิงสไนเปอร์ชายคนขับรถของขบวนมินอ่องเสียชีวิตสองนายนะครับฝ่ายมินอ่องที่ได้ประสานงานไปทางมันดาเลและในเนปิตอและในย่างกุ้งนะครับให้เสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่รัฐฉานเหนือที่เป็นในหมู่บ้านหนองยาวและลงไปจังหวัดน้ำตู้และลงไปหมู่บ้านหมอเงินนะครับเพราะว่าหมู่บ้านแถวนี้เป็นหมู่บ้านที่ทรัพยากรสมบูรณ์มากและมีหยกและมีทองคำและมีก๊าซธรรมชาติสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าต่างคนต่างแย่งพื้นที่และที่ทำมาหากินที่ครอบครองในพื้นที่ต่างๆนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องหมินอ่องก่อนหน้านั้นก็ได้ครอบครองอยู่แล้วนะครับเอาไปเอามาก็ได้ถูกกองกำลัง เค ไอ เอ ที่มีจีนหนุนหลังและให้อาวุธปืนและกระสุนปืนสนับสนุนด้วยทางเงินทางทองเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่านายทุนของคนจีนเข้ามาขุดเหมืองขุดทองและขุดหยกและเอาไม้ต่างๆที่มีในพื้นที่ของหนองยาวและในพื้นที่ของหมอเงินในจังหวัดน้ำตู้นะครับก็ได้ถูกนายทุนของทางประเทศจีนเอาคนไปทางประเทศจีนเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าเงินทองที่ได้มาก็มาจากนายทุนของประเทศจีนที่เข้ามาสนับสนุนกองกำลัง เค อาร์ เอ และ พี ดี เอฟ นะครับทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับที่มีกับติดกับในพื้นที่หนองเงินนะครับก็ได้ลงมาทางหมอเงินทางเฮทองนะครับก็ได้มีคนขโมยและคนอาชญากรรมเป็นจำนวนมากนะครับไม่มีเรื่องของการปลอดภัยนะครับเพราะว่ากลุ่มติดอาวุธก็มากทีเดียวนะครับก็ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่เข้าไปแก้ไขปัญหาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าสู้นายทุนของคนจีนไม่ได้นะครับฝ่ายนายทุนของคนจีนสนับสนุนกระสุนปืนและอาวุธปืนแบบทันสมัยและแบบยิงทางไกลได้เป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ไม่สามารถชื่อได้ก็เหลือก็เครื่องบินและรถถังเท่านั้นเองนะครับ กลุ่มกองกำลัง เค อาร์ เอ และ พี ดี เอฟ ที่เข้าไปปักหลักตามภาคเหนือที่ติดกับชายแดนจีนนะครับก็ได้เปรียบมากๆเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องไม่สามารถทำอะไรได้นะครับกองทัพเมียนอ่องที่ขนไปทางภาคพื้นดินกำลังทหารหนึ่งร้อยยี่สิบห้านายนะครับก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปในหมอเงินในจังหวัดน้ำตู้นะครับก็ได้เผชิญหน้ากับกองกำลัง เค อาร์ เอ และ พี ดี เอฟ นะครับก็ได้ปะทะกันเห็นเวลาไปอยู่สามชั่วโมงกว่านะครับในพื้นที่หมอเงินที่ในจังหวัดน้ำตู้นะครับก็ทำให้กองทัพลูกน้องเมียนอ่องได้เสียชีวิตไปยี่สิบนายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่ของจังหวัดน้ำตู้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นในเวลาปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับฝ่ายกองกำลัง เค อาร์ เอ ก็ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากและเสียชีวิตอีกห้ารายนะครับฝ่ายกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็เช่นกันนะครับเสียชีวิตอีกสามรายและบาดเจ็บอีกเก้ารายนะครับเพราะว่าในพื้นที่จังหวัดน้ำตู้ที่ไล่ปะทะหน้ากันกับกองทัพลูกน้องเมียนอ่องขมายาหนึ่งศูนย์สามและขมายาส องศูนย์ จี นะครับและสามสอง จี นะครับก็ได้ปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่และทำมาหากินและสร้างเกษตรกรต่างๆได้พากันอพยพหนีออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่ได้เกิดการปะทะกันหลายพื้นที่ในภาคเหนือของรัฐฉานในจังหวัดน้ำตู้และในหมู่บ้านหนองยาวและลงมาทางในมะข้อลงมาทางนาผักกูดลงมาทางห้วยผักบุ้งนะครับก็ได้ส่งกองทัพลูกน้องเมียนอ่องเข้าไปทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องและกระหน่ำยิงทุกหมู่บ้านที่อยู่บริเวณการสู้รบกันในพื้นที่ของหนองยาวและในจังหวัดน้ำตู้นะครับทำให้หมู่บ้านต่างๆและหมู่บ้านต่างๆนิดๆหน่อยๆที่อยู่ข้างนอกจังหวัดนะครับก็ได้ถูกโจมตีและถูกเผาไฟเป็นจำนวนมากนะครับภายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ทำลายบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนชาวรัฐเชียนในหมู่บ้านหนองยาวและในพื้นที่หม่อเงินในจังหวัดน้ำตู้นะครับพี่น้องประชาชนรายงานมาว่ากลุ่ม พี ดี เอฟ หรือกลุ่มอาสาสมัครที่เป็นผู้รับใช้ของกองทัพเมียนอ่องในจังหวัดภาคเหนือนะครับก็ได้รวบรวมกำลังกันขึ้นไปช่วยกองทัพเมียนอ่องที่มีการเสียชีวิตและล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับตอนนี้รวมถึงในจังหวัดลาดเชี่ยวต่างๆไม่ว่าจังหวัดจอกเมจังหวัดน้ำจางนะครับที่ได้มีอาสาสมัครอยู่ประจำการในหมู่บ้านนะครับก็ได้ถูกกองทัพเมียนอ่องบังคับให้ขึ้นไปรบ เค ไอ เอ และ พี ดี เอฟ ที่ประจำการในหมู่บ้านหนองยาวและในจังหวัดน้ำตู้เป็นจำนวนมากนะครับช่วงนี้ก็เป็นในเวลาที่กระหน่ำยิงกันและโจมตีกันอย่างหนักนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ขนขบวนขึ้นไปเพิ่มก็ได้ขึ้นไปเจอหลักระเบิดของกองกำลัง เค ไอ เอ ดักไว้ข้างถนนอีกสองลูกนะครับทำให้ขบวนรถของพวกเมียนอ่องและกระเด็นลงข้างถนนอีกหนึ่งคันทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากและเสียชีวิตหนึ่งนายนะครับกองกำลัง เค ไอ เอ ที่ได้จัดการกองทัพเมียนอ่องที่ปฏิบัติหน้าที่และประจำการตามภาคพื้นที่ต่างๆนะครับก็ได้ถูกหลายๆพื้นที่ไล่กระหน่ำยิงและบางทุ่นระเบิดเป็นจำนวนมากนะครับครับสำหรับสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศพม่าที่ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ